เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะตามเดิมเลย เราสัญญากันไว้ว่าจะไปให้อาหาร NPC ใช่ไหมล่ะ Villager นั่นแหละ คนเก่าก็เรียก NPC กัน ไม่ต้องฟังผมก็ได้นะ เรียก Villager ก็ได้ โอเค เอาเตียงนอนไว้ตรงนี้ ไม่เอาดีกว่า เปลือง เราจะเอามาแบ่งไอเด็กเนาะ ทำบุญให้เด็ก แล้วเด็กขึ้นไม่ได้ โอเค ให้เด็กมันโต แล้วเราจะเอาอะไรนะ เรียกว่าเป็นสมุดอะ มันจะเป็นที่ทำงาน โต๊ะทำงานอะ โต๊ะทำงาน ทำไมมันไม่ได้อะครับ หรือว่า น่าจะเกี่ยวนะ เอ้ย ลงมาก็ได้นะ ลงมาก็ได้นะ ลงมาไซ ลงมา ลงมาสิ ดู เอาเตียงนอนมา มา หวานเนาะ อึ๊บ โอเค เอาข้าวไหมฮะ เทมเหรอ เทรด ว้าว ผมเจอของดีแล้วล่ะ ผมนึกว่ามันเป็นตัวธรรมดากากๆแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ เป็นชาวนา โอเค น่าจะ โอ้โห เด็กนี่เตรียมรอกินข้าวเลยเนี่ย โอ้โห พ่อรับทันว่ะ เด็กนี่เตรียมรอกินข้าวเลยนะ ไปเอาไป อิช ดู โอ้โหนะ มา ให้เตียงนอนมันดีสปอนเลย ชึบ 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 เทรด ว้าว ว้าว ดีมากเลย ดู ควรเก็บไว้ ควรเก็บไว้ เราได้ตัวดีๆนะครับ แต่ไอพ่อ อันนี้มันเป็นตัวเมียนะครับ ผมดูออก ไม่รู้สิ โอเค เอ้าบล็อกไม่พออีก แค่นอก โอเค วัดดีครับ แทนที่คุณจะแบบหาบล็อกอะไรมาขุดก็ได้นะ มาเอามาอุด ไม่ใช่เอามาขุด เอ๊ะ โอเค เอามาอุดตรงนี้ชึบ แล้วก็เพื่อกันซอมบี้มัน นั่นแหละ เนี่ย ผมต้องการเอเมอรัลอ่ะ เข้าใจปะ เนี่ย กลัวมันกระชากกัน ชึบ อ๋อ มันอยากอยู่ด้วยกัน ก็ดี แต่ตอนนี้เรายังไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราจะเอาให้ลูกผสมกับพ่อเองแหละ <laughs> อย่าคิดสิ่งนั้นนะครับ ไม่รู้ในมือถือมันจะทำได้หรือเปล่า ไม่น่าได้นะผมว่า นั่นไงไม่ได้จริงด้วย ว้าว ดีมากเลย โอ้โห โอเค ผมก็จะแปะไว้ตรงไหนดี ไม่ยืม ผมจะไม่ชั่วคราวอีกต่อไปแล้ว ผมจะคราฟใหม่ โอเคนะ ผมจะคราฟใหม่ ไม้นี่ก็ ไม่พออยู่เรื่อยเลย ไม่เอาไม้ขาว เราจะเอาไม้ดำนะครับ ตอนนี้เราประหยัดไม้ขาว เอาไม้ขาวเราต้องใช้ ในการก่อสร้างดู แต่ไม้ดำมันเอาไปทำได้หลายอย่างอยู่นะ ตอนแรก ผมก็จะแบบทำโดม NPC อะโดมที่มันแบบโค้งๆอะมาเดี๋ยวผมวาดเนี่ยแบบเนี้ย โดมอะ ที่มันโค้งๆอะ เนาะ มา ดูดิ ขนมปัง ฮะ กดเทรดไม่ติด เผลอไปฆ่ามันแล้ว โอ้โห เนาะ อ่อนแอ อ่อนแอจัง เราจะตายแล้วไหมน่ะ ช่างแม่งมัน มันตายไปแล้วก็ตายไปเลย ก็มันมัวขยับตัวเองอะเนาะ ไปเราจะไปเอา Rotten Fish 32 อันที่บ้าน โอเค Rotten Fish Rotten Fish เราต้องไปเอาRotten Fish เท่าไรดี ไม่ เราโยนทิ้งไปหมดแล้วนี่หว่า อ๋อเนาะ งั้นผมก็จะทำสิ่งที่เรียกว่า นี่เพื่อ ประหยัดพื้นที่นะครับ ประหยัดพื้นที่ได้มากขึ้นดู มา มันก็คือสิ่งนี้ ชิบ แล้วเขาก็จะพิมพ์มาว่าพี่ฮะพี่ฮะ มันช่วยเก็บอะไรได้ อย่างครับไม่เสร็จ อย่างครับไม่เสร็จนะครับ เนี่ยผมจะครับ เอ้า เสร็จแล้วเหรอ What the แมว โอเค นี่อันนี้ที่ตีนะครับ ที่ตี ไม่อยากเอาวางไว้นอกบ้าน อยากเอาวางในบ้าน งั้นก็แบบในละกัน เราจะใช้ ว้าว เจออีกด้วย ถือว่าเยี่ยมมากๆ ถ้าอันนี้มันถือ มันจะไม่แสงสว่าง โอ้โห ถ้ามันมีแสงสว่าง ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ถือว่า เยี่ยมมากเลย โอเค เราควรให้ unbreaking มันนะครับ กดนะ โพส ว้าว มีความดูดี ไม่เอาดีกว่า มันแบบ เปลืองพื้นที่เกินไปครับ มันเปลืองพื้นที่ งั้นเราจะขยายพื้นที่ดีไหมอ่ะ ผมจะขยายพื้นที่ดีไหมอ่ะ งั้นผมขอนะ ไปทำข้างนอกง่ายสุดนะ มาทำตรงนี้ ก็ดูดีนะครับ โอเค แล้วก็ สิ่งนี้ แล้วก็ไอ้เจ้า บ้านี่ ยึบ นี่ดู นี่ โอเค เราขอคราฟอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะ ดีดนิ้วฮะ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมคราฟมา2อันเพื่ออะไร ได้เวลาไปฟาร์มซอมบี้แล้วล่ะ แล้วเกาะหนังอะเกาะหนังมันอยู่ไหน เกาะหนัง เอ้า นี่ไงเกาะหนัง โอ้ ทะเลาะกับประตู โอเค อุ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันมีอยู่ท่าหนึ่งนะครับ นี่อยากเฟี้ยว โอเคครับ ได้เวลาไปฟาร์มซอมบี้กันแล้วล่ะ ไปฟาร์มน้องเขียวด้วยเผื่อได้ อย่าระเบิด ตื้อดึกตื้อดึกดึกตื้อดึกตื้อดึกดึกตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ดทำไมมัน ตีไม่สะใจ เลย อ้อตีแล้วไม่ดับด้วยโห งั้นก็นะ ตีไม่ดับใช่ไหม ได้การคล่องตัวสูง นะ นะ อึ้งละสิท่า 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 จะเอาเหรอฮะ ไม่นะ หนีไม่ได้หรอก เช็คโอเค ไม่มีซอมบี้เหลือเลยเหรอ เฮ้ยผมจะทีพีหาใครอะเล่นคนเดียว มิดไนท์เลยละกัน แน่ เกิดแล้วล่ะ Critical เดี๋ยวนะผมมีท็อตหรือเปล่า มี แปะไว้ แปะไว้ แปะ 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 แล้วก็แปะตรงนี้ไว้ โอเค ได้เวลาสู้กันแล้วล่ะ ขอบคุณ ว้าว ได้7ละ ตอนนี้ เราต้องการอาหารมากเลยนะไก่ ขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวฉันจะกำจัดซอมบี้ให้พวกนายเอง ไอ้ฉันเป็นคนถอนพิษให้นายยังไงล่ะ โอ้โห พูดนี่ไม่เท่เลยเนาะ อโด แล้วมันจะเอาไปทำอะไรครับ ผมงง อ่ะ อย่าทำลายผืนป่า ที่ดีงามของคนไทย มาประชุมฆ่าบ้านแล้วเหรอฮะ นะ อย่าได้ไหมวะ โอ้ย แล้วก็แค่ รอพวกมันตีกัน โอ้โห นึกว่าจะได้หัว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันธนูเอนชาน โอ้ ไม่ได้ มันพังไปก่อน ไอซูวิไต ดับเบิลคิว เลตเทิลคิว เมบิยอนแทบบิก ผมพูดมั่วนั่นแหละ จริงๆ ไม่เคยเล่น ขอใช้ประโยชน์หน่อยนะ เริ่มหิวแล้วล่ะ ในเวลากินข้าวเย็น ไม่บอกไม่กล่าว ไม่บอกไม่กล่าวว่าจะให้บล็อกเรา ไม่บอกไม่กล่าวเลยเนาะ ขอบคุณ ไอเด็กมันอยู่ไหน เอากินไปก่อนละกัน ก่อนที่เราจะ rider kick ใส่มัน Rider Kick โอ้โห Rider Kick ได้มาแค่12เอง โอ้โห คลิก โอ้โห เนาะ คือเราต้อง ให้มันตีเราจะได้เยอะโอ้โห เนาะ ได้เปรียบว่ะ ฝั่งที่โคตรได้เปรียบเลย ตัว หืม โอ้โหตัวนี้ไม่ดรอปว่ะ อย่างน้อยก็ให้เรามา โอเคนะครับผมขอตัดคลิปเลยบ๊ายบาย สำหรับวันนี้